ร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมร้านเราก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับเก็บเงินปลายทางได้นะฮะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นแบลงค์กันปืนเสียงเปล่านะครับ Zoraki 2914 T เป็นล็อตยุโรปนะครับก็จะมีการแต้มด้านหน้าสีส้มแบบนี้มานะฮะตัวปืนวัสดุเป็นโลหะทั้งกระบอกนะครับน้ำหนักกำลังดีนะมีระบบ safety มาให้นะครับสามารถยิง double ได้นะครับผม double ได้ด้านบนก็จะมีรูนะครับเจาะ port มาสวยงามนะฮะเป็นปืนที่เป็นไซส์พกซ่อนนะครับขนาดเล็กแล้วก็เป็นปืนที่ยิงดีนะครับไม่ติดขัดแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถสั่งได้เลยนะครับผมเวลาใช้งานแล้วก็ใช้กับกระสุน9 ม PAK นะครับไม่มีหัวกระสุนแบบนี้นะ ขึ้นลำนะครับปึ๊บปล่อยเข้าไปแล้วก็ยิงได้เลยนะครับเหนี่ยวไกปังปังปังนะฮะเป็น semi-auto นะครับ ลูกหมดก็สามารถค้างสไลด์ได้นะครับผมแบบนี้เลยสนใจสั่งผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับ ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ